แอลโอรสเลยเนี่ยเฮ้ยกูตามมึงมาตั้งแต่ปี54สมัยปีที่มึงกำลังเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเลยนะนี่มึงมาได้ไงอุบลเนี่ย
ผมพอดี
ดูดิ เฮ้ย
ครับพี่
แอลโอรสเลยเนี่ย เฮ้ยกูตามมึงมาตั้งแต่ปี54สมัยปีที่มึงกำลังเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเลยนะนี่ มึงมาได้ไงอุบลเนี่ย
ผมพอดีติดรถมาพี่
โอ้ <laughs> ครับนี่คือ LO รถครับครั้งหนึ่งเขาเคยถูก มีหมายจับประกาศจับในยุคนั้นยุคที่เขากำลังฮอตรถถังฝั่งธนนะครับแต่วันนี้น้องกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเอาบทเรียนในอดีตที่เขาขึ้นชื่อว่าอาชญากรหรือคนเลวแต่ปัจจุบันนี้เขาคือคนดีของสังคมสร้างสิ่งดีๆวันนี้เขามีโอกาสได้มาพบผมที่อุบลราชธานีมาสวัสดีมาทักทายมาทำความรู้จักมา หลังจากที่พี่จอนนี่เคยได้ตามปี55หมายจับปี55นะเกมปี56 เกมแม่งก็เกมง่ายๆนะครับเกมเพราะเมากัญชา
ครับ
<laughs> แต่วันนี้ครับ พี่เป็นกำลังใจให้นะครับน้องชายนะครับแวะมาเที่ยวหาที่อุบลราชธานีและมาสวัสดีพี่จอนนี่ก็ฝากไปถึงเยาวชนวัยรุ่นเวลานี้ที่กำลังหลงผิดหลายๆคนนี่คือเขาผ่านบทเรียนที่ว่าที่สุดของคำว่าวัยรุ่นในยุคนั้นและยุคของกรุงเทพมหานครในยุคที่กำลังเติบโตทางโลกโซเชียลด้วย
ครับ
ปัจจุบันนี้เขายังกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ฝากน้องๆที่กำลังหลงผิดตอนนี้เลิกได้เลิกซะแอลมีอะไรอยากจะสอนน้องฝากหน่อยนิดนึง
ก็เดี๋ยว แง่คิดหรือว่ามุมมองดีๆนะครับจากผมเดี๋ยวฝากไปตามช่องพี่จอนนี่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
โอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้แอลและกับน้องๆหลายๆคนที่กำลังหลงผิดนะครับ
ครับ
จำคำสอนพี่ไว้อยู่เสมอว่าสร้างประโยชน์ไม่ได้อย่าสร้างปัญหานะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ